มานั่งฟังเรื่องราวหลอนๆพร้อมจับดินสอนะคะวาดลายเส้นการ์ตูนผีซึ่งหนังสือที่ได้รับกระแสนิยมนะคะอย่างสูงเลยในยุค เก้าสิบ ค่ะก็เป็นแนวนี้แหละค่ะนั่นเป็นผลงานของโต๊ดโกสุมพิสัยนะคะนักวาดภาพการ์ตูนเล่มละบาทที่มางานนะคะก็วาดให้ดูกันสดๆเลยกลางเวทีแถลงข่าวงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในธีมผีค่ะเขาใช้คอนเซปต์ว่าอ่านกันยันโลกหน้านะคะล้อไปกับมุมมองการอ่านหนังสือค่ะว่าเป็นสิ่งสำคัญและเปรียบเสมือนการเดินทางไปยังอนาคตหรือว่าโลกข้างหน้านั่นเองซึ่งเป็นการรวมนะคะหนังสือผีไทยและผีนานาชาติมาไว้ในงานนี้แบบจุกๆเลยคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือผีในตำนานนิยายแนวสยองขวัญรวมไปถึงหนังสือผีเล่มละบาทนะคะสำหรับสายอินงานคลาสสิกค่ะ ในปีที่ผ่านมาตลอดการจัดงานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะคะก็มีทั้งหมด สิบสอง วันเมื่อช่วงต้นปีค่ะผู้เข้าร่วมงานนี้ราว หนึ่งล้านสามแสน คนซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นขาขึ้นของวงการหนังสือเหมือนกันนะคะปัจจุบันค่ะประเภทหนังสือที่ได้รับความนิยมสูงสุดในไทยยืนหนึ่งเลยเป็นนิยายประเภทนะคะ Boy Love ค่ะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็เป็นมังงะนะคะแล้วก็นวนิยายวัยรุ่นจากญี่ปุ่น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถัดมาเป็นหนังสือแนวฮิวใจ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องผียังอยู่ในหมวดทั่วไปนะคะคือ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งยังเป็นตัวเลขที่ดูน้อยเหมือนกันนะคะด้านผู้จัดงานเองจึงอยากจะช่วยผลักดันผลงานหนังสือแนวผีไทยและก็นักเขียนแนวนี้ให้เป็นที่รู้จักในตลาดมากขึ้นรวมถึงอยากจะล้อไปกับกระแสหนังผีที่บ้านเราก็ดูกำลังทะยานขึ้นไปค่ะ
หนังบางเรื่องนะครับก็มาจากหนังสือครับอย่างเช่นเรื่องธี่หยดเองนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องธี่หยดเนี่ยมาจากเรื่องเล่าในกระทู้ก่อนแล้วก็ต่อยอดมาเป็นนวนิยายเสร็จแล้วก็กลายมาเป็นภาพยนตร์เห็นไหมครับว่ามันสามารถเชื่อมโยงและต่อยอดกันไปได้เรื่อยๆในขณะเดียวกันครับหนังสือบางเล่มก็ต่อยอดมาจากภาพยนตร์เหมือนกันภาพยนตร์บางเรื่องครับจุดเริ่มต้นมาจากพล็อตแล้วก็ต่อยอดมาเป็นบทภาพยนตร์แล้วเขาก็บทภาพยนตร์ตรงนั้นครับมาต่อยอดเป็นนวนิยายบางเรื่องก็ได้แปลออกไปเป็นภาษาต่างประเทศด้วยนั่นแปลว่าสื่อต่างๆเนี่ยล้วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันแล้วก็สามารถจะเสริมกันไปในทุกมิติครับ
ว่า Gen X Gen Y ก็เข้ามางานงานอยู่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ ครับ
ก็แสดงงั้นก็แสดงว่าเด็กรุ่นใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังให้ความสนใจกับหนังสืออยู่
เด็กรุ่นใหม่ ใช่ใช่ ใช่ครับก็ก็อย่างผลวิจัยเนาะ
ค่ะ
อย่างผลวิจัยที่ผ่านมาที่เราเห็นที่เราเห็นต่างประเทศหรือว่าอะไรเนี่ยคือวัยรุ่นเองเนี่ยเขาก็อยากจะออกจากโซเชียลแหละทีนี้ออกจากโซเชียลเขาจะหา อะไรที่จะ เขาก็หันมาเห็นหนังสือนี่แหละ ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะอยากจะมาอ่านคือเราจะสังเกตดูว่ามีสื่อบางสื่อบอกนะที่ประเทศจีนอ่ะก็คนวัยรุ่นเนี่ยกลับเข้าห้องสมุดกันเยอะเลยเด็กอ่ะ หรือแม้แต่เราเนี่ยบางทีถวิลหาเลโทรเนาะก็อยากจะไปไปใช้ไปหาเทปคาสเซ็ตหรือจะไปหากล้องกล้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็น่าจะน่าแนวโน้มน่าจะดีขึ้นในอนาคต
ส่วนมากจินตนาการครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็ ฟังจากเรื่องเล่าจากอ่านหนังสือผมชอบอ่านหนังสือผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือผมมีหนังสือเยอะแยะสารพัดทุกรูปแบบจับเล็กผสมน้อยอ่านหนังสือเรื่องนี้อ่านเรื่องลุยป่าของสังคีปจันทนโพอ่านเรื่องของผีของนิยายผีของน้ำมันพายของใบหนาดของพวกนี้พวกนักเขียนแบบฝีมือดีๆอ่ะ แล้วเราก็มารวมยอด มาเป็นการ์ตูนเล่มละบาทได้มาแต่งมาเค้าโครงอ่านจากเรื่องเทียบเคียงจากความจริง
สำหรับนักอ่านที่ชอบแนวลึกลับแนวผีนี่ก็พลาดไม่ได้จริงๆนะคะกับงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า คือจะมีสำนักพิมพ์เนี่ยเข้าร่วมถึง แปดร้อยแปดสิบห้า บูธค่ะ รวมถึงนิทรรศการนะคะ กิจกรรมอย่างเช่นเพลนผีบอกค่ะ เขาจะรวบรวมหนังสือนะคะที่ สามสิบ นักเขียนชั้นนำของไทย แนะนำให้อ่านค่ะ มีวิดีโอ interview บนจอ แอล อี ดี มีห้องสมุดสุดสยองนะคะ มีการประกวดสุดยอดคอสเพลย์ผีด้วย แล้วก็นิทรรศการค่ะ หนึ่งคนอ่านเท่ากับล้านคนตื่นค่ะ ปีนี้นะคะจัดขึ้นที่ฮอห้าถึงเจ็ดค่ะ ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สิบถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ